ไม่รู้จำไม่ได้
เฮ้ยไอ้นั่นมันต้องเป็นไอ้นี่มันต้องเป็นไอ้นี่นี่หว่ามันต้องเป็นยมทูตสีขาวนี่หว่า
เออยมทูตสีขาวรหัสเตรียมมันนกฮูก ไปเพื่อนโดดโคชินจิ
มันอยู่ซีซั่น3เหรอที่มันกินอะไรพวกนั้นมา
ซีซั่น3ซีซั่น4มั้งซีซั่น4คาเนกิมันเป็นตะขาบยักษ์ปะดิ
เหรอเอ้าซีซั่น4มีซีซั่น4ด้วยเหรอ
มี ซีซั่น 4ไอ้นี่เว้ย
ใน Netflix มันมีแค่ซีซั่น3มาเลย
อะไรอย่างเงี้ยอร่อยพ่อนะ
ไม่
โอ้
ที่มันเป็นตะขาบเพราะมันน่าจะเป็นเพราะไอ้นี่ด้วยมั้งเพราะไอ้ตัวโกง
มันเปิดใช้งาน
มันคลุกไม่ถึงอะ
มันมีตัวโกงแบบล่อมัน
ไม่มันเปิดใช้งานนี่เว้ยไหน ลัมบิง ของท่านจักรพรรดิเอ้ยท่านราชา
เนาะพอดี
เออ
ตัวไหนวะ มาดิ มาดิ
เอามาดิเออ
นี่ไงจะวัดมากับกูจะวัดมากับกูมึงไหวไหมไหวเหรอ
ด่ามาดิด่ามาดิด่ามาดิ
โอ้ จอกกระจอกไอ้เหี้ย อ้าวไม่ไหวนี่หว่าลืม
มาดิเฮียตึกสามชั้นของกูเว้ยควาย
เออมาดิมาดิมาดิเพื่อนกูเก่งเว้ย มาดิมาดิ
ซ้ำเลยอ่ะเพราะกูอยากได้คิวอ่ะอุ้ย
เพื่อนกูมาสัก
ขอโทษครับผมเลี้ยวผิดซอยขอโทษครับผมเลี้ยวผิดซอย มันมาซ้ำกูมันมาซ้ำกูมึงพิงหน้าต่างนี้ได้พิงหน้าต่างนี้ได้หน้าต่างกูอะเออ
ทำอยู่ไหน
มันอยู่ในบ้านมันอยู่ในบ้าน
ตรงมากูตัวมากูตัว
ใช่เหรอโกเหรอกูตัว
ตรงนี้เลยเหรอ
ไม่ใช่พี่
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อย่า
เฮ้ยขอโทษ
มันต่อยใครอยู่ไม่รู้อันนี้
มีคนเปิดประตูบ้านกูแล้วก็หายไปอ่ะ
ไปบัง หน้าตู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 จะทำจะทำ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 กูทำกูอย่าทำกูทำกูอย่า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  โอ้โห
เว้ยไม่มีกระสุนเว้ยเพื่อน
ไอ้เหี้ยขนมปี๊บ
มันซ้ำกูแล้ว
เรียบร้อยขนมปี๊บตาย
อุ้ยห้องอะไรวะน่ะ
กูมีแค่ดาโกนอฟเพื่อนเหลือ3 นัดเนี่ย
มึงเข้าไปดูห้องนั้นไว้นัด ห้องดับจิตจะจัด
มีแต่ศพ
มียาเพื่อน
มี
แม่หมวกสองตั้งแต่
โอ้โห
ต้องจัด
ห้องดับจิต วิ่งใครยิงเฮีย
สองตัวสองตัวบ้านมาเขียวสองตัวนะบ้านมาเขียวสองตัว
มันเอาคุณตูนจัดเลย คุณตูนจัดเลย ไหนฝากด้วยไหน
เรียบร้อย อยู่ชั้นล่างอยู่ชั้นล่าง สวยมิกหน้าประตู mark เหลือง มิก ตรง mark เหลืองอะตัวหนึ่ง
เฮ้ย สวยสวยเพื่อน
โอ้ยหมด
ห้องดับจิตไอ้ยี่บ้านเนี้ย เยอะโคตรเยอะ
บ้านนี้กี่ศพบ้านนี้กี่ศพเหี้ย
เยี่ยบ้านนี้โคตรเยอะไอ้เหี้ย
ห้องดับจิตจัด
อย่าบ้านผีสิง
เยี่ยห้องดับจิต
โอ้โห
เหี้ย
โอเค
ยานอะ
กูบอกเลยนะใครซื้อโอ้โหดูสโมก
เหล็กตี้หนึ่งนะเว้ย เหล็กตี้หนึ่งนะเว้ย
หายแล้วแม่งโคตรเยอะเลย
ผีหลอกเวลาหลอนแน่ใครอยู่บ้านเนี้ย
บ้านนี้เฮี้ยนจัดอ่ะ
ขายบ้านมือ ขายบ้านมือสองครับ
บ้านนี้เฮี้ยนจัด
10,000พอ
แม่ง7 ตัวอย่างนี้
ย่องเบา
ทุบได้เหรอวะไอ้เหี้ยอยากทุบว่ะ
มีคนชุบอยู่เมื่อกี้
อืม น่าจะยากว่ะ น่าจะชุบโพ
เราไปที่อื่นได้นะเว้ยเราไปที่อื่นได้นะเว้ย
ออกเมืองออกเมืองได้ออกเมืองได้
เอาป่ะเอาป่ะ แค่นี้เราก็ได้มันพอแล้วนะเว้ย
มันต้องขึ้นไอ้เหล็ก
โอเค
เล็กก่อนอ่ะ เออ จะขึ้นหลังคาได้ สวย
ฝั่งตรงข้ามตัวหนึ่งนะเพื่อน
เจอนาทีแล้วเพื่อนอยู่นี่อยู่นี่
มึงหยิบมาได้เงาได้ปะ
โอ้โหไอ้ไหนมึงจะรอดไงเพื่อน
เฮ้ย
สวย
ไอ้นะไกลๆ
หลบหลังบ้านก่อนหลบหลังบ้านก่อน
ไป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 เราไปดีกว่าไปดิ
ที่ไหนไอ้เนี่ยเอามาได้ไงอ่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
จังหวะสมัย
เฮ้ยเกือบชน
เอ้ย ใช้จังหวะชลมุนเฮ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
ไป เฮ้ยนั่น
เหี้ย
ตรงนี้มันจะมีคนไหมเนี่ย
รอเขา เดี๋ยวเขาไปช่วย โอ้ไม่ทันว่ะ30วิอ่ะมึงต้องยูเซนโบอ่ะเพื่อน
แล้วมึงเชื่อใจการวิ่งของกูเดี๋ยววะ
โอ้เฮ้ยทันว่ะเชี่ยมึงเก่งว่ะเพื่อน มึงน่าจะไปแข่งโอลิมปิกนะเว้ย เฮ้ย โอ้โหนึกว่ามึงกดไม่ติด
เนี่ยตรงนี้ยิ่งมีคนฟาร์มอยู่
เขียวเลยอ่ะ
เกิดเลย1 วิปะ
ศูนย์วิโอ้โหกูเกิดพอดี
ไปเพื่อนไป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 
สุดจัดอ่ะ โอ้โหกูโดดหาพวกมึงไงมานี่ได้ปะ
ได้
ไปดิไปดิได้หมดแหละ นี่ก็ได้เนี่ยบ้านใหญ่อยู่นะ
มาเนี่ยโอเค
เออบ้านใหญ่อยู่ airdrop ก่อนไปอ๋อ
มี muzzle brake อ่ะไม่มีคอมเพลน
เฮ้ย
แปลไว้ดอกแปลไว้ดอกเหี่ยวไว้ดอกเปล่า
ไม่เอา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 
เอาเอา เอาเอา
งั้นเดี๋ยวส่งกูก่อนนะเพื่อน ส่งกูลงก่อนนะ
ได้เพื่อน
อยากไปได้กับมา
อืม
ง่ายๆมาหลับตา
กำลังซิงซิงเลยอันเนี้ยกำลังซิงซิงเลยเพิ่งลงมาเลย เออเออซิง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 
จอด โอ้โหขยะไป
เป็นไร
ลูกสอง
เฮ้ยกูมาอยากแก้มือปะ
เฮ้ย
เพื่อนกูได้แฟร์เพื่อน
เฮ้ยโอเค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 
เฮ้ย
เอารถถังเอารถถังหรือ
เออแก้แก้แก้
เอาเลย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 
ว่าเอารถถังหรือว่าเอา
เฮ้ยเอา airdrop เอา airdrop เดียว airdrop ดีกว่า
รถถัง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 
รถถังเหรอโอ้รถถังเล่นยากนะเว้ยเพื่อน
ถังเหรอ
เอา airdrop ก็ได้ airdrop ก็ได้
ว่า airdrop ดีกว่าไปเล่นไปฉีดนู่นดีกว่าไป
อะไร
เฮ้ยไม่มีกระเป๋าเลยหมู่บ้านเนี้ยหมู่บ้านนี้จนมากเนี่ยเอสเคสเพื่อน เอาปะ
กูต้องการเก็บแรงมากกว่า
ไม่มีปืนสองว่ะ
การลูกซองเนี่ย
เออดิไปทั้งสอง
กีไม่ได้หยิบ เมื่อกี้ไม่ได้หยิบไปเลยไอ้ลูกซองไอ้ดอกอะ
มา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 
รถมันเลี้ยวอะไรวะ
เย้กวาดกวาดหมดอ่ะ
กูกด เบรกธรรมดามันเลี้ยวอะไรวะ
กูมาพร้อมกับแม่เสือดาว
วงอยากขึ้นเขาขอร้อง
ขึ้นเขากระดูก
กูไม่ชอบเลยเขากระดูก
เขากระดูกซะแหม
เขากระโดดอีกแล้ว
ไม่เคยชนะเลย
ดาวให้ได้
เฮ้ยข้างหน้ามีคนเลยเดินหน้ามีคนไม่เห็นมั้ยน่ะ
เฮ้ยติดอะไร
เจนะเพื่อน
เนี่ย
มันกูติดอะไรวะเฮียเฮ้ยโอ้โหวงโคตรเฮียเลย
นั่นน่ะ นั่นน่ะ
เราไปชนบ้านนี้ก่อนไหมยิง
ไปบ้านก่อนปะเออไปบ้านก่อนปะ
flare
เราขึ้นอ้อมไปเล่นบ้านข้างบนเลยดีกว่าแบบไกล
โอเค มือบ้านริมหาดสองหลังนี่คนน่าอยู่
แต่บ้านนี้ก๊อตอยู่นะ
ๆเออ
แต่ว่ามันโดนเนินล่างชาร์จได้
วิวดี
เฮ้ยมีคน
จริงไหมเนี่ย
ใครตกใจไม่จริง
<laughs>
เราทำเฮียอะไร
เฮ้ยเฮ้ย
เฟล
ไม่ตกใจเพราะ
เฮ้ยเฮ้ย
เมมอยู่ไง
จะหลอกเพื่อน
พอเมมอยู่
เราทำเฮียอะไรเราทำเฮียอะไรไม่มีคนเนี่ย เฮ้ยรถมาข้างหลัง
ไม่เสียงรถ
เนินนี้เนินนี้เพื่อนเนินนี้เนินนี้เนินนี้
โดนนัดหนึ่ง กูไม่มีปืนไกลเพื่อน
ไม่เห็นอ่ะ
มาขับไปต่อมาขับไปต่อ
กูอยู่ในตับไปแล้วไปต่อไปแล้ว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 เฮ้ยมีคัน
เออ
ไปแล้ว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 
ไอ้เหี้ยเอ้ยรูเมทไอ้สัส
เออ
มันจะเข้าบ้านนี้เหมือนกันเหรอ
ไอ้เหี้ยรู้ซะบ้างกูอยู่กูมาก่อนเว้ยกูมาก่อน
เออพวกกูมาก่อนเว้ยมาที่หลังหวังที่หนึ่ง
มี first aid ปะ
มีสองอันนะ
โอเคไม่เป็นไรเก็บไว้เพื่อน
กูมีสามอันแบ่งได้
มีที่ซ่อมก่อนนะเพื่อน
ได้ละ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  เฮ้ยเอาขอ เฮ้ยหรือว่าใครใส่เกราะสามอะเอาเลย
ไม่มีนะ
จะได้ซ่อมเกราะสาม
ไม่ใส่เกาะสามอยู่แต่ว่าไม่มีที่ซ่อมเกาะแล้ว
เต็มเลย อ้าว
โอเคงั้นเอา
มีกระสุนเขียวให้กูปะ แค่ร้อยเดียว
กูมี349เพื่อนมา ไม่บอกว่าเพื่อน
เฮ้ยขอด้วยดิ40อ่ะขอสัก40อัน
เอาไปแบ่งกันนะ
พอละกู60อัน
อ่ะมันกว่าเลย
160คือพอ
คนเดียว ชิวๆ170อัน ถึงรถ
ไอ้เราตกใกล้มาก
คูสี่นะมีใครไม่มีคูสี่ป่ะ
อุ้ยเครื่องบินเพื่อน
อย่างนี้เข้าจอร์ด
ใครยิงกูเนี่ย
ฮะใครยิงเพื่อนอ่ะ
เสียง M24
ใครยิงอ่ะ
เสียง M24 smoke ตรงนี้ smoke บ้านวิวดีอ่ะ
มาโกมาโกมาโก
ไม่ไอ้บ้านนั้นมันไอ้นี่เว้ยมันออกมันเขาคือไม่ออก เหมือนเสียงมาจาก
ไม่มันมีตัว
อ้าวอันนี้
กิลลี่ด้วยเพื่อน
อันนี้เครื่องบินดิเอาเครื่องบินดิเข้าออกมาแล้วนะ
เฮ้ยมากูมากูไม่มีแค่เฉพาะในเครื่องบิน มีตัวอยู่ในบ้านด้วย
โอ้ วง จะให้เป็นให้กูหน่อยไม่ได้เลยแก ตรงเนี้ย ให้กูมูฟอย่างเดียวเลย
เฮ้ยตัวในบ้านขับรถออกแล้วเพื่อน
อ่า มันมุฟไปหากู position ดี
เอ้ยไอปืนกากอะเพื่อนไอไม่กากอะไอปืนรัวรัวอะ
ไม่เอ้ย
ปืน100 นัดอะ
MK เหรอ
ไอเออไอร้อยนัดอะ
เออ
มันตกลงไงนะแบบ
เฮ้ยใครเอาไอ้นี่ปะ ไอ้เกาะไปเลยนะเกาะสาม
เพื่อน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 มันมาข้างหลังเราเพื่อนมันมาข้างหลังเรามันมาข้างหลังเรามันมาชายหาดข้างหลังเรา
ได้แล้วเอารถมาอยู่ ไม่จอดปะ
สองคนสองคนสองคน
เหมือนจะทำเหมือนจะไม่จอด ไปแล้วไปแล้ว
ยางแตกยางแตก
เลี้ยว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 
จอดมันต้องจอดมันต้องจอด
เลี้ยว
เลี้ยวเลี้ยวเลยอะ
แม่งเลี้ยวเลยยางแตกยางแตก
ไม่คือจะ
มันต้องจอดไว้
บอกแล้วกันไอ้ปืนเนี่ย
กระสุนกูจะหมดแล้วนี่เหลือ100 เดียว save ก่อนแล้วกัน
เฮ้ยนี่จอดบ้านนี้บ้านนี้บ้านมะขามมะขามบ้านมะขามมันอยู่บ้านมะขาม
บ้านหมาขาว
เฮ้ยบ้านขาวมาฟ้าอุ้ยโอเค
เฮ้ยเราต้องเข้าวงนะเข้าวงปะกลางวงปะ
ไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวหาที่ทิมมาละ
มุมนั้นเล่นได้อยู่ปะ
ไหนวะ
ไอ้เชี่ยเครื่องบินก็บินจังเลยสัตว์
อยู่มา ไปไปเพื่อน
แต่เราเล่นริมน้ำได้นะเว้ยเด็กตรงเนี้ยตรงเนี้ยช่วงเนี้ยช่วงเนี้ย
เอาไปเดไปเดไม่กูว่าเล่นได้แหละ
<laughs>
เข้าไปเลยก็ได้นะเว้ยอย่างนี้เสียตรง
เนินต่ำนี่เล่นได้นะเว้ย
รถหน้า เออ หรือไปเล่นปั๊มปั๊มยังไง ไปเอาลงน้ำนะเว้ย
เฮ้ยกูลงน้ำ
โอ้ยเอ้า
ยังอยู่ยังอยู่
เอาหูกลางวง
ที่วงเรา
โอ้ยกลางวงกลางวงกลางวง
ไม่เดี๋ยวกูขึ้นยังไงกูขึ้นยังไง
ต้องรอมานี่ปะรอนี่มาได้ปะหรือไม่ได้
เฮ้ยกูว่ากูโดดได้อยู่นะ
ไม่เพื่อนเกาแต่เราโล่งจัดเลย
ไม่เครื่องบินมันสเกลเรารัวๆเลยเนี่ย เครื่องบินสเกลเรารัวๆเลยเว้ย
เฮ้ยไอ้ปั๊บแต่เราคือถ้าโดนอ่ะยากมากเลยนะ
ให้ปั๊บปั๊บปั๊บ กูมี first aid ให้เพื่อน
เออ
มีคนยิงมีคนยิงมีคนยิง
เอาปะ
กูเริ่มแยกไม่ออกแล้วระหว่างนกกับเครื่องบินอ่ะ
เฮ้ยรถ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 มาบ้านมักเขียวมักเขียว
เราเขียวเพื่อน
รถ ที่มักเขียว รถที่มักเขียวรถที่มักเขียว
เสร็จละ
เราติ่มได้นะเว้ยเพื่อน
จริงเราติดได้เราอย่าโดนไม้เขียวน็อกนะ
เออ เราต้องเปิดน้องม้าเขียว เล่นติ่มไปเลยได้นะเว้ย
เรียกกูน้อง
เฮ้ยไอ้ดับตกกลางน้ำอะครับปะ ไอ้ดิก
เกิดขึ้นเลย
มาร์คเหลืองมาร์คเหลืองมาร์คเหลืองสองตัวสองตัว มาร์คเหลืองสองตัว
เอาป่ะเนี่ยตัวเนี้ย
น็อก
น็อก เหลือตัวเดียว
โอ้ทำไม่ได้
เออซ้ำไม่ได้เหมือนกัน ผมไม่เห็น
เฮ้ยมีคนแปดใกล้บ้านเรา
นั้นลงไปอีกแล้วเหรอเพื่อน
ได้เพื่อน
มาเขียวยิงมาเขียวยิง
กูชุบได้กูชุบได้แต่ว่าถ้ามึงขึ้นไม่ได้ไม่เป็นไร กู save อยู่
เอ้ยเอากูแฟดตัวเองทำไมเนี่ย ปาผิด
กูหลอยตูดพวกมานั้นอยู่
โอ้
อุ้ยกู
กูจะตายนะ ตลอด
คานลงกูคานลง
ติด
นะครับมาได้ปะ
นะ
โอ้โทษทีอ่ะเมื่อกี้ติดยิงมาร์คนู้นไปหน่อย
อุ้ยอยู่บนดาดฟ้าอยู่บนดาดฟ้า
เอิญโผล่ไม่ได้เลยปั๊บตัวเนี้ย
มันโผล่ไม่ได้ไอ้เหี้ย
โผล่ไม่ได้แล้วโผล่ไม่ได้เราติ่ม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 
กูสโมองให้กูสโมองให้
โอ้โหกลาง
ไม่อยากกลับป่ะไม่อยาก
กูสโมอง
วง
กลับป่ะกูสโมกได้
ไม่ต้องเราดีมากเลยว่ะแต่ว่า
ครับไอ้นายอยู่ข้างหน้าเราไหน
เออ
นี่เลยสมองนี่เลย
เดี๋ยวเพื่อนทำยังอ่ะ
มึงติ่มไว้ก่อนนะติ่มไว้ก่อน
ทำยัง
ปั๊บระวังบ้านส้มยิงเรานะเอ้ยมันเล็งอยู่ ปั๊บบ้านส้มมากูอ่ะเพื่อน
ไม่หายละเฮ้ยไอ้นายเราติ่มไหนเราติ่มเราติ่มเรารอเพราะมันออกมันต้องออกมันนะ
มันเล็งได้
กูสโมองปิดตรงนี้ก่อนแล้ว
อ่าเดินดิ
น็อกหนึ่ง
เอออยู่ในสโมกแต่เพื่อนเพื่อนกูยิงเข้าทุกนัดอ่ะ เฮ้ยตัวข้างๆเนี่ย โอ้ยมาดิ
หมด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 
อ่าเรียบร้อย เรียบร้อยโดนเข้าหัวไปดิ
กระสุนกูก็หมดกระสุนกูก็หมดเหมือนกัน
นั่นก็คืออะไรอ่ะ
มันรู้จักไหมแคน
ส่วนเขียวส่วนเขียวอันนั้นมีเท่าไหร่
KY อ่ะสัตว์
ไม่มี
อันนั้นมีเท่าไหร่
มีแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
ปั๊บปุ่มนี้ก๊อ
อุ้ยกูตก
ไปเพราะกูเอาแค่ปืนเคาะมีแค่ปืนเคาะ
ตกว่าว่ะ
เออ
เฮ้ยอย่าน็อกนะเพื่อน
โอ้โห
อันไหนมุมเราสวยจัดไหนมุมเราสวยจัด
อุ้ยกูติดอะไรเนี่ย
เอ้ยไอ้ปั๊บหายติดยังเพื่อน
หายติดแล้วเพื่อนรออยู่รออยู่รออยู่
อันไหนตรงเราสวยจัดตรงเราติ่มสวยจัดอ่ะ
กูให้อยู่แถวนี้ดีกว่า เอออยู่แถวนี้ดีกว่า
กูติดไปเลยนะเพื่อน
โอเคเพื่อนพวกมึงก็ต้องติ่มมันนะเว้ยเอาตัวรอดนะเว้ย
กูพยายามอยู่
เออกูติดอยู่แต่คือถ้าโดนชาร์จอ่ะชิบหายอยู่คือมันเป็นหลุมอ่ะโดดน้ำอ่ะถ้าโดนชาร์จกูโดดน้ำเลยอะ
เออโดดลงมาเล่นข้างล่าง
ไอ้ไหน คือแบบว่าบนหัวมันยิงเราได้อะ
กูหมดทุกอย่างแล้ววะ
กูเราหาที่เล่นก่อนอันไหน
เดี๋ยวเพื่อนกูอยู่จุดนี้แหละ ไม่วงต่อไปอ่ะให้มันเข้าเราแค่นั้นพอไปแล้วจังหวะมันต้องวิ่งมาหาเราอ่ะวิ่งไปหาพวกไอ้ดิกอ่ะแล้วก็กาดตรงนี้อะ
โคตรเจ็บ
กูเจ็บจัดเจ็บจัดเจ็บจัด
กูเจ็บจัง เฮ้ยรถมา
รถมา จอดจอดสัตว์มันมาแน่มันมาหาเราแน่
เฮ้ ย
เฮ้ยปั๊บกูน้อง ปั๊บกูน้อง
ฮึบ ได้อยู่เพื่อน
เฮ้ย
โอ้
ได้อยู่
โอ้
วงหนี
ย
วงหนีไหน
ได้อยู่ได้อยู่
ไม่
ถ้าเราขยับไปตรงที่กูเล่นน่าจะได้
ไม่งั้น
ข้างหน้ามีอีกหลุมนึงเพื่อนข้างหน้ามีอีกหลุมนึง
อยู่ตรงวง
ไอ้ปั๊บไอ้ไหนไหนไหน
ไม่มึงปั๊มแล้วมึงลงมาข้างล่างได้ปะ
ไหนไหนเดี๋ยวเราเอาปั๊มก่อนนะเราเอาปั๊มก่อน
ครับแล้ว
น้องหนึ่ง
ยังอยู่เพื่อนกูยังได้อยู่
เฮ้ยตีนั้นหมดตี15หมดเหลือ3 4 ต่อ 3 4 ต่อ 3 4 ต่อ 3
ชิบหายแล้ววะ
มันอยู่บ้านนี้มันอยู่บ้านมาเขียวอยู่บ้านมาเขียว
ไอ้เหี้ยตรงมุมนี้ โอ้ยข้างๆกูเลยเพื่อนบ้านที่แสนดี
ครับโทษทีผิดก้มหัวไว้
พยายามอยู่เพื่อน
โอ้เชิต โอ้ทับกูเลย
อยู่บ้านนี้ไหน
หัวกูหายเลยสัตว์สาม กูอาจจะไม่รอดกลับรอดแล้วว่ะเพื่อน
กูก็เหมือนกันเพื่อนไม่ต้องห่วง
เฮ้ยมึงรอได้ครับมึงรอได้มึงรอได้ เฮ้ยไอ้นัทช่วยไอ้ไหนเอ้ยไอ้ไหนช่วยยิงไอ้ปั๊บได้นะ
มันรู้กูดีมันไปมาอยู่นะ มันรู้กูอยู่ใต้บ้าน
เฮ้ย
โอ้ยเหี้ยบ้านยิงโอ้
ข้างบน อันชั้นดาดฟ้าเว้ยมันอยู่ดาดฟ้า
นี่หนึ่งสองตัวสองตัวในสโมคขาวอ่ะ
มันโหดกว่ากู นายต้องคัดว่ะนายต้องคัดว่ะ
สองตัวข้างนอกของสโมคขาวบนหัวมึง
บนหัว บนหัวหนึ่ง ว่ามึงนอนแอบตรงขอบ
หุ้ย
เอ้า
ฮะ
อ้าว
เอ้า
อ้าว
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 อ๋อมัน love shot เว้ยมึงเห็นป่ะมัน
อ้าว
love shot เว้ย
อ้าวแชมป์
อ้าวด
กูคัดีเนี่ย
อ้าวแชมป์
นะ
โอ้โหแม่งแบบ เล่นยากจัดเลยมุมเมื่อกี้
เออไอ้เหี้ยโดน
เออแต่มันก็ดึงเวลาสวยด้วยอย่างนั้นเราก็ได้แชมป์เลยด้วย
จริงเพื่อน7 kill 700 damage เว้ย
เฮ้ยกูยิง300เหมือนพอๆกับไอ้ไนท์เลยไหมไนท์ห้ากูหนึ่ง
<laughs>